มันสำปะหลังหัวใหญ่เปอร์เซ็นต์แป้งสูงต้องบำรุงด้วยปุ๋ยตรากระต่าย เตรียมแปลงปลูกเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน แนะนำใช้ปุ๋ยคอกเพื่อให้ดินอุ้มน้ำได้ดีขึ้น ใส่ปุ๋ยรองพื้น แนะนำใช้ปุ๋ยตรากระต่ายสูตร สิบห้า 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 หรือปุ๋ยตรากระต่ายสูตร สิบหก แปด แปด เพื่อให้ดินสมบูรณ์ จากนั้นจึงทำการปักท่อนพันธุ์ สำหรับการบำรุงมันสำปะหลังอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วัน แนะนำใส่ปุ๋ยตรากระต่ายสูตร สิบห้า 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 หรือปุ๋ยตรากระต่ายสูตร สิบหก แปด แปด ผสมกับปุ๋ยตรากระต่ายสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ช่วยบำรุงให้ต้นมันสำปะหลังเจริญเติบโตเร็ว ลำต้นแข็งแรง มีความสมบูรณ์ บำรุงระยะระเบิดหัวมันอายุ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ วัน เป็นช่วงสำคัญมาก เนื่องจากมันสำปะหลังจะเริ่มลงหัว สะสมแป้ง แนะนำบำรุงด้วยปุ๋ยตรากระต่ายสูตร สิบห้า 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 หรือปุ๋ยตรากระต่ายสูตร สิบหก แปด แปด ผสมกับปุ๋ยตรากระต่ายสูตร ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ ช่วยให้มันสำปะหลังลงหัวได้ดี หัวใหญ่ได้น้ำหนัก เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ขายได้ราคา มันสำปะหลังหัวใหญ่ เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ต้องปุ๋ยตรากระต่าย ปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจพี่น้องชาวไร่ ชัวร์เด๊ะเด๊ะ